รถไฟกลางหนึ่งรถไฟกลาง รถไฟกลาง มันเห็นนะมันเห็นนะสองมันเห็นรีบไปรีบไป
ตอนเข้าได้ปะ
รถไฟกลาง
ในเอตัวในเอในเอ
เฮ้ย สะบัดเร็วเกิน
หลังอะแห่งอะ
เคาน์เตอร์เอนะระวัง วางมือได้ปะ
เอาก่อน
ยิงไม่ทันเนี่ย
เออแต่แค่เนี้ยธรรมดานะพี่นะไม่
อืมไม่แปลก
ได้เวอร์เหมือนไอ้เหี้ยนั่น
Mission fail.
ไม่แปลกไงเล่นแบบไม่แปลกก็พอแล้ว
All right, let's move out.
แล้วทำไมกูลอยอะ มันยิงล็อกมุมพี่นะ พี่เปลี่ยนเหลี่ยมมาพี่เปลี่ยนเหลี่ยมมา
มีแน่
เป็นเปิดตัด เฮ้ย เอ้ย
ได้กี่ตัว99รอหน่อย หน้า A1 นะ
มีปะ บ้าน
หน้าเอ
เดี๋ยวกูอ้อมไปเอาหน้าเอง
ต้องให้พี่หวานทำให้
กี่
อยู่ใกล้กูตัวหนึ่ง
โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยตัวใกล้มึงยิงละ
ใต้ตีนเลยพี่ข้างซ้าย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
Mission fail. All right, let's move out.
เดี๋ยวกูลงถังสีใหม่นะไอ้เหี้ยเมื่อกี้โดนล็อกถังสีสองรอบอะ
น้อยมันต้องวิ่งอ่ะมันต้องวิ่งยิงอ่ะ กับพี่ไม่ได้ลองเล่นไม่ได้ ตัด
เฮ้ยมันเล่นทีเจ็ด
โอ้โห
รถไฟตัวไป
โอ้โห
หน้าเอตัว เฮ้ย เสียงเกมผมแปลกๆว่ะ
อยู่กูตัวหนึ่งนะ
ไม่ได้นะ ตายหมดแล้ว รถไฟ ทางรถไฟ
ล่าสุดไหนบ้าง
ตรงเอ
เฮ้ยรถไฟกลางมั้ง
หน้าเอ
ระวังห้องรกห้องรกไม่ได้เช็คนะ
เฮ้ย
รถไฟนะ รถไฟตรง น่าจะตัวเดียวกันกับหน้าเอ กลางกับหน้าเอ
ไม่ตายเฮีย
บีรถไฟบีรถไฟรถไฟ
ไป
ยิงไม่ตายเฮีย
โอ้โหเหลือหก
Mission fail.
เมื่อกี้ตัวทุกเม็ด
All right, let's move out.
โคตรถึกอ่ะ อันเนี้ยถ้ายิงโดนจะเป็นอย่างนี้แหละ
ลงทางสีเข้ากันหน่อยได้ป่ะหน้าบี
กูลงหางสีฟอกอยู่
เข้ากันหน่อยเข้ากันหน่อย จะลงบี
เฮ้ยเฮียเห็นกูทันด้วยไอ้เหี้ย
อุ้ยหูเต็มเลยเต็ม
อีกตัวอีกตัว ทางซ้าย
โอ้ยเฮียทางไกล
เอสองตัวไกลๆ พี่ลงแมวเลยปะข้างล่างเจอทางซ้ายทางขวาทางขวา
รถไฟกลางระวังด้วย
ต่อ
อีกตัวหนึงอีกตัวหนึง
โอ้โห
โอ้ยคิดรู้
ไอ้เหี้ยทำไมระเบิดไปงั้นล่ะ
Headshot.
รถไฟกลางตอนไอ้รถไฟบีรถไฟเอ
รถไฟมา
เฮ้ยลงไปบี
รถไฟชน
เอ้า รู้เลย
รถไฟชนไงไอ้เหี้ย
Mission success.
รอบนี้
Okay, let's go.
ตัวนี้เล่นรถบีนะเป็นคิดนะ ทางลงดักนะ
ไปไหนพี่
กูใส่ฉายาผิดนะวะเฮีย
มืดแน่เลย โหมีโอ้ระเบิดเต็มเลย
ย้ายที่ปะ
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ย้ายปะย้ายปะ
เยอะปะเยอะดิ
เยอะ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 
หน้าเหลืองเยอะนะ
เยอะเยอะ
โยกเลยโยกเลย
บีวางได้ป่ะพี่
บีมีตัวนึง
เฮ้ยในรถไฟ ในรถไฟตัว
เดี๋ยวไป เข้าไม่ได้วะในบีตัวนึง
โอ้เฮียเจ็บแล้วเจ็บแล้วอีกตัวหนึ่งอ่ะ
บีเนียนนะบีเนียน
อยู่ไหนบ้าง
บีเนียนบีเนียน
ไอเบนอยู่ไหนอยู่กูตัวหนึ่งนะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยรถไฟกลาง
ไปกลางตัว
โอ้ซ้ายเจอเลยพี่ เจ็บ
ไอ้ซ้ายมือตัวนึงอ่ะข้าว
โอ้โห
นอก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 คนเนี่ยตรงนี้
เยอะ ไม่ได้เลย มันไม่โดนเลย
Double kill.
ไม่ตายเหรอวะ
Triple kill.
ที่วางบีป่ะ
อืม
รถไฟบี รถไฟ
เป็นรถไฟกลางพี่
ไปดูไฟวะ
ยิงไม่ทันนี้อ่ะ
Mission fail.
ได้เต็มด้วย
Okay, let's go.
มันไม่เล่นรถไฟบีเพราะเมื่อกี้โดนรถไฟชนเนี่ย ควันกูนะ เจ็บหนึ่งเจ็บหนึ่ง
ไหนพี่หน้าผม
ลกหนึ่งลกหนึ่ง
มองไม่เห็น
รถไฟมาใหญ่
รถไฟบีตัวหนึ่ง
เดี๋ยว ซ้าย
โอ้โห
พี่ยิงนรกไหม
เจ็บ
อ้อมปะ
ไม่ออกมาเว้ย อุ้ยเฮียออกมาพอดีเลยสัตว์
ขวามือตัวหนึ่งนะ ขวามือออก
Double kill. Triple kill.
อยู่ใกล้ตัวหนึ่งอ่ะ ใช่ปะ พีเจ็ดอ่ะ
เฮ้ย
Blue team win.
ไอ้เหี้ยเห็นกูด้วยนะวะ